ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเทคนิคในการกระชับช่วงล่างค่ะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ อย่างผมนี่มันถ้าเปรียบรถปิกอัพเนาะ
ค่ะ
โอ้มันหมดอายุไปนานแล้วปิกอัพไปใช้ห้าปีใช่ไหม นี่ผมใช้มาตั้งเหลืออีก ปีกว่าๆจะครบเจ็ดสิบแล้ว
ล่ะคะ
มันก็ไม่ค่อยดีแล้วช่วงล่างอ่ะ
คุณหมอมันมีความสำคัญยังไงอะทำไมเราถึงต้องมาคุยกันเรื่องนี้
คืออย่างนี้ฮะ ที่หนักหนาสาหัสเลยคือคุณผู้หญิง
ผู้หญิง
และผู้ชายด้วยนะ
เหรอคะ
ก็คือถ้าช่วงล่างไปดีเนี่ย มันไม่อยากไปไหนอ่ะ มันต้องใส่แพมเพิร์สอ่ะ
มันไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจมัน
ค่ะ
พอไอทีจามทีมันเล็ดเลยเปียกเลย
อืม
ขาดความมั่นใจหัวเราะหน่อยก็ไม่ได้ยกของหนักก็ไม่ได้
ค่ะ อ้อ
เดี๋ยวต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวต้องเข้าห้องน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงล่างมันหลวมคือ
อืม
ไอ้ที่บีบ ไม่ว่าจะเป็น ปากช่องคลอด
ค่ะ
หรือว่าบีบ ตรงท่อน้ำท่อปัสสาวะของคุณผู้หญิงที่สั้นมากประมาณไม่ถึงนิ้วเนี่ย
อืม
มันไม่ทำงานมันทำงานแย่ลง
ด้วยปัจจัยอะไรคะคุณหมอ
ปัจจัยก็คือหนึ่ง ผู้หญิงนะ
ค่ะ
คลอดบ่อย
อ๋อ มีมีมีลูกเออ
อ่าคลอดคลอดมีลูกหลายทีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานมันอ่อนแรง
อืม
คุณผู้ชายก็ด้วยนะน้ำหนักเยอะ <laughs> กล้ามเนื้อหายหมด
ค่ะ
ก็หย่อนยานนะ
อืม
แล้วก็ พอใช้ไปมากๆก็ท้องผูก
ค่ะ
ก็ต้องเบ่งเรื่อยๆทั้งล่างมันก็รับไม่ไหวมันก็ กล้ามเนื้อต่างมันหมดสภาพไป
อายุสำคัญด้วยไหมคะคุณหมอเออ
สำคัญด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากเอาคนหนุ่มสาวเลยไม่อยากมี ช่วงล่างไม่ดี
<chuckles>
ปัสสาวะเล็ดนะ
ค่ะ
หรือว่าหลังเร็วหรือไม่มีแรง
อืม
น้องชายไม่แข็งตัวเนี่ยหนึ่งต้องลดน้ำหนัก
อย่างแรกเลย
ต้องลดน้ำหนักเพื่อให้ ภาระ ของร่างกายไม่เป็น ยกแบกร่างกายแล้วกล้ามเนื้อก็จะมีมากขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องทำไงให้ลดน้ำหนักแล้วกล้ามเนื้อมีมากขึ้นก็ถึงต้องออกกำลังกายให้ถูกที่เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการออกกำลังกายเพื่อกระชับช่วงล่างขึ้นมาก่อนอื่นเลยนะเราต้องทำร่างกายให้ได้แข็งแรงด้วยการคุมน้ำหนักกินอาหารที่มีกากอย่าให้เกิดท้องผูก
อืม ค่ะ ควบคุม ค่ะ
แล้วก็ อย่าไปกินกาแฟมากเดี๋ยวมันฉี่เรื่อยนะ
ใช่ไหมคะ
ใครต่อมลูกหมากไม่ดีก็ต้องไปรักษาให้มันหายเบาหวานด้วย
อืม
แล้วถ้าเราทำให้มันดีกระชับช่วงล่างดีๆต่อมลูกหมากก็ดีด้วยอัลไซเมอร์ก็ไม่เป็นด้วย
ค่ะ ว้าว
แล้วครอบครัวก็มีความสุขด้วย
ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวจะทำยังไงว่า เราต้องหัด อยู่ตรงไหนก็ หัดในท่ายืนนะ
ค่ะ คุณหมอ
ก็คือ ยืดคอไปหน้า
อ่า
แบะอก ขมแมวท้อง ขมิบก้นแล้วก็กั้นไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็คลาย
ค่ะ
มีอยู่ท่าไหนก็ทำถ้าถ้านั่งก็
ทำได้
ทำถ้านั่งก็ทำยืนก็ทำมีโอกาสทำเรื่อยๆอันนี้ง่าย
คุณผู้ชมฝึกไปด้วยกัน
สั้นๆแต่ว่า มันจะยังไม่แข็งแรงมันก็ได้เฉพาะตรง หูรูดค่อยๆดีขึ้น
อืม
แต่มันยังมีอีกหลายท่าที่กล้ามเนื้อรอบๆเนี่ย เราต้องฝึกให้มันแข็งแรงหมด
ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน
คือ กล้ามเนื้อที่อยู่ตรง สันหลังเรานะมันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในกระดูกสันหลังนะแล้วอยู่ข้างนอก
เออ ค่ะ
มันเล็กนิดเดียวเล็กกว่านิ้วก้อยอีก แล้วถ้าอ้วนมามันก็เหลือครึ่งนิ้วก้อย
อืมหายไปเลยนะคะ
หายไปเลยมันก็ไม่ คือออกกำลังกายเพียง สามนาทีมันก็หมดแรงเพราะกล้ามเนื้อมันไม่มี
ค่ะ อืม
งั้นเดี๋ยวจะออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ข้างนอกของ ก้นกบ
ค่ะ
ข้างในของก้นกบ แล้วก็ หน้าท้อง แล้วหลังในส่วนเอวแล้วก็กล้ามเนื้อขา
สร้างกล้ามเนื้อ
เราต้องทำให้แข็งแรงหมด
ค่ะ
มันจะได้ มีพลัง นอกจากปัสสาวะเล็ดแล้วก็เสริมเพิ่มสมรรถภาพทางเพศชายและหญิงด้วย
ช่วยได้เลยค่ะ
ช่วยได้เลยนะ เดี๋ยวเราเรามา ลองทีละท่ามันมีด้วยกันสี่ท่านะ
สี่ท่าใช่ไหมคะคุณหมอ
สี่ท่าด้วยกันนะเอาเดี๋ยวเรานอนลงครับหลังจากนอนราบนะท่าที่หนึ่งนอนราบแล้วก็ชันเข่าขึ้น
อืม
ให้เข่าเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณสักหนึ่งศอกหรือหนึ่ง หนึ่งไหล่นะ
กะประมาณ
แล้วก็มือวางกับพื้น
ค่ะ
หงายหงายมือขึ้นนะ
อันนี้ไม่ต้องใช้หมอนนะคะคุณหมอ
ไม่ต้องเอากับเงาะนอนคว่ำจะสบายกว่านะ
อืม
แล้วก็ ยกหน้าท้องขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ หายใจเข้าพร้อมกับกำมือแล้วก็ขมิบก้นนับหนึ่งถึงห้าขมิบก้นนะ
ค่ะ
แล้วก็คลาย นับหนึ่งถึงห้า
ค่ะ
ขมิบก้นกำมือ หายใจเข้าเลยนะแล้วก็ออก อันท่าที่สอง
ท่าที่สองค่ะ
วางมือไว้ข้างนี่ กำมือเบาๆนะฮะเรายกส้นเท้าขึ้นมาหนึ่งคืบพร้อมกับหายใจเข้า ยกขึ้นมาก่อนนะแล้วก็
ค่ะ
คืบหนึ่งนะแล้วก็หายใจเข้าพร้อมกับเขม่าท้องแล้วก็กำมือ
อืม
นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็คลาย
แต่ขาไม่ต้องลงนะคะ โอเค
นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็คลายยากนะครับอยู่ค้างไว้เนี่ยแค่ค้างเฉยๆก็จะแย่แล้ว
ถ้าค้างเฉยๆก็สั่นแล้วนะคะคุณหมอบางคน
อ่าแล้วก็คลาย ข้อที่สามก็คือเราจะทำท่า ท่าท่าแพงอ่ะ
อ่า
ท่าแพงนะครับ ก็คือ เราจะต้อง ยกขึ้น แล้วก็ขมิบก้นกำมือแล้วก็คลาย ขมิบก้นนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็คลาย ท่าที่สี่นะเป็นท่าที่จะพยายามให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงวิธีการคือเราเราก็กางแขนไปเพื่อการทรงตัวนะไม่มีอะไรนะ
ขานี้ประมาณไหนคะคุณหมอ
แล้วก็แล้วก็ขึ้นลง
ขาประมาณช่วงไหล่เนาะ
อ่านับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี
หลั่งตรงนะคะคุณหมอใช่ไหมคะ
ห้าใช่
ห้า
หก เทคนิคการกระชับช่วงล่างนี่นะ
ค่ะ
มันจะช่วยป้องกันและรักษาโรคปัสสาวะเล็ด
อ่า
ช่วงล่างหลวมของคุณผู้หญิงดีกว่าเสน่ห์ปลายจวักนะแล้วก็ทำให้ผู้ชายนี่ลดการหลั่งเร็วไม่มีแรงไม่แข็งตัว โดยการฝึก สี่ท่าและอยู่ว่างตรงไหน ขมแมวท้องขมิบก้นตลอดเวลา ก็จะทำให้โรคนี้หายไปดีค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยทุเลาและหาย แล้วจะทำให้ครอบครัวมีความสุขขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยอย่าลืมไปทำกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมเอาเคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพวันนี้ไปฝึกกันนะคะมีเองแล้วก็เดี๋ยวจะชวนคนที่บ้านลองมาฝึกเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ดีต่อสุขภาพและที่สำคัญชีวิตความรักก็ยืนยาวด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ